แต้มที่ 2 ครับ อันนี้แต้มที่ 3 ครับผม แต้มที่ 4 ครับ เบิดแล้วบ่ครับ แต้มที่ 5 ครับ แต้มที่ 6 ครับ แต้มที่ 7 ครับ ตัวนี้อีแต๊บซิ่งครับ แบบบ่ใส่เหยื่อครับผม แต้มที่ 8 ครับผม อีแต๊บซิ่งครับ แต้มที่ 9 ครับ แต้มหนึ่งครับผม น่าจะเป็นแต้มที่ 9 แล้วครับ แต้มที่ 10 ครับผม เปียกตัวนี้ แต้มที่ 11 ครับ เห็นดิ้นยุบๆ ทั้งฝุ่นหลังหนึ่งครับ โอ้โอ้ ครับผม แต้มที่ 12 ครับ ส่งผลงานครับผม รอบแรก 19 โตครับ ของผมผู้เดียว ของพรานป๋อง 15 ของท่านประธาน
ประธานได้หกโต
ของประธานได้หก ของลุงหนวดก็ 10 กว่า พรานเฒ่าก็ 10 กว่า พรานหนุ่มก็ 10 กว่าโตครับผม ของพรานเฒ่าโบราณเพิ่นว่าได้หกเจ็ดโต มีแต่บักใหญ่ๆ ครับ มาบ่ทันเพิ่น
บ่ได้กินง่ายดอก
เออครับ
แล้วกูไปเก็บเห็ด
หม้อมันฟดแฮงบ่ได้ครับ เลยบ่ได้เร่งไฟแฮง
มื้ออื่น
ย่านตอนมันต้น
คันลูกเมียไผจ่มก็อย่าว่ากันเด้อ มื้ออื่นนี่เด้อ
<laughs> บ่มีเมียให้จ่ม
เมียบ่ถามหาจักเทื่อ จังได๋เมียเฮาก็บ่จ่ม
ดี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 